วัดมัชฌิมาวาส เป็นวัดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในย่านเมืองเก่าสงขลา สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดโบราณอายุประมาณ สี่ร้อย ปี เดิมเรียกว่า วัดยายศรีจันทร์ กล่าวกันว่ายายศรีจันทร์ คหบดีผู้มั่งคั่งในเมืองสงขลา ได้อุทิศเงินสร้างขึ้น ต่อมาประชาชนพากันเรียกว่าวัดกลาง ทั้งนี้เพราะมีผู้สร้างวัดอื่นขึ้นทางทิศเหนือ คือวัดเลียบ และทางทิศใต้ คือวัดโพ ชาวสงขลาจึงเรียกวัดยายศรีจันทร์ว่าวัดกลางมาจนถึงทุกวันนี้ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาบาลีว่า วัดมัชฌิมาวาส โดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรวาลวโรรส เมื่อครั้งเสด็จเมืองสงขลา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จนกระทั่งในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ซึ่งคำว่ามัชฌิมา แปลว่ากลาง วัดแห่งนี้เป็นแหล่งที่รวมของงานศิลปะมากมาย ทั้งด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม ภายในพระอุโบสถที่สร้างเลียนแบบวัดพระแก้ว ภายนอกพระอุโบสถมีตุ๊กตาจีน เป็นทวารบาล และมีเจดีย์ทรงจีน หรือทะ แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมแบบจีน ที่มีอิทธิพลในสมัยนั้น และพระวิหารมีซุ้มเหนือหน้าต่างที่ใช้กระจกมีศิลปะแบบโกธิก ประดับสวยงาม รวมไปถึงศาลาฤาษี ตามตำราแพทย์แผนไทย นอกจากนี้ในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์ชื่อ ภัทรศีลสังวร ที่เก็บวัตถุโบราณต่างๆ รวบรวมจากเมืองสงขลา สทิงพระ ระโดน และอื่นๆ ซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
วัดกลางเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมมาตั้งแต่โบราณนะครับเรื่องราวของจีน เจดีย์แบบถักที่เอามาจากประเทศจีนกระเบื้องหินแกรนิตพระประธานในพระอุโบสถก็แกะสลักมาจากประเทศจีนก็เลยทำให้เรื่องราวของจีนก็มีเยอะในนั้นนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนาที่เป็นพระอารามหลวงเพราะฉะนั้นวัดกลางมันจึงครบด้วยเรื่องราวของความสวยงามแบบนี้ครับนะครับนี่คือเรื่องราวความเป็นมาโดยสรุปครับ
ในฐานะของเยาวชนรุ่นใหม่ ความภูมิใจในการทำงานเรื่องของวัดกลาง เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีเรื่องราวมากมาย คงความเป็นสถาปัตยกรรม โบสถ์วิหารที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม วัดกลางแห่งนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยในย่านเมืองเก่าได้เป็นอย่างดี